ถ้าสมมุติว่าสามารถขอพรปีใหม่จากตะเกียงวิเศษได้หนึ่งข้ออยากจะขออะไร
อยากขอให้เพลงของมินนี่นะครับผม10 ล้านวิวครับผม
เพียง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 อยากมีตะเกียงวิเศษเอามาทูละทูละทูเรียกคนเอ็นดู
สวัสดีค่ะทุกคนมินนี่จาก Club After Class นะคะ ก็ ตะเกียงวิเศษนะคะฟังได้อ่ะพูดเล่น วันนี้นะคะเราก็ได้รับ mission นะคะมาจากพี่ทีมงานจากทางค่ายเราเนี่ยแหละค่ะว่า เราจะมาสัมภาษณ์คนในสยามนะคะ กี่คนไม่รู้แต่ว่าต้อง 20 คนขึ้นไป เราจะต้องมาถามเขาว่า ถ้าสมมุติว่าสามารถขอพรปีใหม่จากตะเกียงวิเศษได้หนึ่งข้ออยากจะขออะไร ไปรับชมกันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ได้เจอกับเหยื่อกลุ่มแรกมาค่ะเราไปพบกับเขากันเลย สวัสดีค่ะ สี่คนเลยนะคะ รอบนี้ ก็อยากจะถามทุกคนนะคะว่า ปีใหม่เนี้ยอยากขอพรอะไรกับตะเกียงคะ
อยากสอบติดม.4 ให้ได้
อยากสอบติดม.4 แล้วก็มีชีวิตม.ปลายที่มีความสุขครับ
ก็เหมือนเพื่อนเลยครับ อยากสอบติดม.4 แล้วก็มีชีวิตม.ปลายที่สบาย แล้วก็มีงานทำที่ดีครับ
ก็อยากได้บัตรคอนเทเชอร์แถว A ค่ะ เป็นไงแล้วก็
หน้าสุด
ใช่ แล้วก็อยากให้มีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าแบบปีที่ผ่านมาค่ะ
ความปังอ่ะปังทุกคนเลยก็ขอให้ได้พรนะคะถ้าเกิดให้ขอพรเป็นจริงถือตะเกียงแล้วถ้าทำท่าถูเป็นแบบนี้ให้หน่อยได้ไหมคะ เพียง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 ขอให้พรเป็นจริงนะคะ ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ เราก็ได้เจอเหยื่อเป็นกลุ่มที่2แล้วนะคะ ก็สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสัมภาษณ์พี่ๆใช่ไหม โอเค
รุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวโอเค สัมภาษณ์เพื่อนนะคะทั้งหมด 3 คนด้วยกันนะคะว่า ถ้าสมมติว่ามีตะเกียงพิเศษเนี่ยเราสามารถขอพรปีใหม่ได้1ข้อ แต่ละคนอยากขออะไรคะ เริ่มที่คนแรกเลย
อยากขอเงินค่ะ อยากเที่ยวรอบโลก
ขอเรื่องแบบว่าสอบเข้ามหาลัย
ขอเรื่องมหาลัยเหมือนกันค่ะ ขอให้ได้มหาลัยที่ชอบ
ถ้าเกิดอยากให้พรเป็นจริงนะคะ ช่วยถือตะเกียงแล้วก็ทำเป็นท่าถูแบบนี้ให้หน่อยได้ไหมคะ ตรงตะเกียง โอเคเพียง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 ขอให้พรเป็นจริงนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะอยากจะขอพรอะไรคะสำหรับปีใหม่ปีนี้
อุ้ยอุ้ยผิด
ขอให้รวยค่ะ รวย
ขอให้สอบติดโรงเรียนที่ใฝ่ฝันค่ะ
ก็ขอให้พรเป็นจริงหมดเลยนะคะ ช่วยอาจถูตะเกียงให้หน่อย มา ปึ๊บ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  เพียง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 ขอให้พรเป็นจริงนะคะ ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะเราจะมาสัมภาษณ์พี่กลุ่มนี้กันค่ะถ้าเกิดขอพรปีใหม่ได้หนึ่งข้ออยากจะขอตะเกียงว่าอะไรคะ
ขอให้ติดมหาลัยที่อยากติดครับ
สอบมหาลัยติดครับ
ขอให้สิ่งที่คาดหวังเป็นจริงทุกๆอย่างครับ
ขอให้โลกสงบครับ
ขอให้ติดนิเทศจุฬาครับ ขอให้มีความสุขมากๆครับ
พี่คนแรกอยากขออะไรคะ
อยากขอให้มีเงินใช้ตลอดค่ะ
แล้วพี่คนต่อไปล่ะคะ
อยากขอให้มีเงินเหมือนกันนะคะ
อยากขอให้มีความสุขตลอดปีเลยค่ะ
ขอมหาลัยค่ะ
มหาลัยเหมือนกันครับ
อ๋อมหาลัยใช่ไหมคะ
อยากขอให้เพื่อนมีแฟนครับ
อยากขอให้เพื่อนมีเงินครับ
อยากขอว่าให้ BTS มามีคอนที่ประเทศไทยค่ะ
เช่นกันค่ะ อยากขอพรอะไรคะ
ขอเงินค่ะ
เงินเหมือนกันนะ
โอเคเงินทั้งคู่เลยอยากขอพรอะไรคะหนึ่งข้อ
ก็อยากขอให้เพลงของมินนี่นะครับผม10 ล้านวิวครับผม
โอเคค่ะนั้นก็เราก็ขอให้เป็นได้เดบิวต์ใน Glow on Top นะคะ ถ้าอยากให้พรเป็นจริงนะคะ ถูตะเกียงให้หน่อยค่ะ
เพียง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 อยากมีตะเกียงวิเศษเอามาถูและถูและถูเรียกคนเอ็นดูสักคนให้กลายเป็นเงา
เลย ปึ๊บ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 เพียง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 ขอให้พรเป็นจริงนะคะ ค่ะก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาร่วมสัมภาษณ์กันในวันนี้นะคะ ก็ขอให้พรของทุกคนเป็นจริงนะคะ รวมถึงคนดูด้วยเช่นกันนะ ก็สำหรับคนที่ชอบวิดีโอของพวกเรานะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาเต้นตะเกียงวิเศษด้วยกันนะคะ กับ เจ้าตะเกียงด้วยกันนะมาเลยเริ่มเลย
เพียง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 อยากมีตะเกียงวิเศษเอามาถูและถูและถูเรียกคนเอ็นดูสักคนให้กลายเป็นเงาสองคน ได้ป่ะ ว้าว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 อยากลองเป็นดาวสักวันอยากสมมติให้ใครคนนั้นมายืนข้างฉันสักหน่อยอยากชวนมาเป็น บอย ให้ป่ะ